พี่โจคะ
ครับ
สารภาพค่ะหนูนี่มือใหม่จริงๆเมื่อกี้ <laughs> ยังเจอก้างไปแล้วด้วยนะคะหนูขออนุญาตเปิดตาแล้วกันเนาะ
ครับ
โอเค
อ่าลองเปิดดูครับ
ก็จะได้แบบ เห็น ว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า อื้อหือเห็นเราอยากอยากตักกินเลยค่ะเราสคิปการบรรยายกิน
โลก
<laughs> จานแรกของเราค่ะที่เป็นเห็ดทอด
ครับ
จริงๆมันเป็นแบบชิ้นเล็กกว่าที่หนูคิดนะคะ แล้วก็จานต่อมารู้สึกจะเป็นอันนี้ อ๋อไอ้ไอ้ผักข้างๆเนี้ยจำได้เคยกินอร่อยมาก แล้วก็จะเป็นปลาอินทรีค่ะ มีน้ำจิ้มเป็นน้ำโอ้น้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วรอบนี้ปิดตาทานกับรอบที่เรามามาทานกับเพื่อนเนาะเปิดตาทานนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ อือหือ
ความรู้สึก
ตอนทานกับเพื่อนแค่เพื่อนจะสั่งเมนูเผ็ดๆมันก็ไม่ยอมให้เพื่อนสั่งแล้วนะ
อืม
ผมไม่อยากกินแต่อย่างนี้แบบพอลองกินก็จะได้รู้ว่าจริงๆมันอร่อยนะคะ
น้องจูนจูนครับ
ค่ะ
นะเราก็ ทานมาพอสมควรแล้ว ถึงเวลาที่เราจะลอง ให้จานดำเนาะจานดำของเราของรายการเราสัญลักษณ์ของรายการเราเนี่ย
ค่ะ หนูหนูมีเมนูในใจอยู่แล้วแหละ
คือ
เราพูดชื่อเลยไหมคะ
อ่า
หนูชอบปลาอินทรีปลาอินทรีทอด
อืม ตรงกัน
พี่โจอะคะเหมือนกันใช่ปะเนาะ
ตรงกันครับก็คือชอบน้ำจิ้ม
ใช่
มันเข้ากันดีเนาะสำหรับปลาอินทรี
แล้วก็หนูว่า ปลาอินทรีทอดได้กำลังดีมากเลยค่ะ
แต่พี่แถมต้มต้มอีกอันหนึ่งของพี่นะ
<laughs> แอบสองใจนิดๆยังไม่อยากทิ้งเมนูนั้น
เออ อืมก็มีสองรายการ
ใช่เพราะเมื่อกี้พี่โจก็บอกว่ามันกลมกล่อมพี่โจค่ะ
ครับ
หลังเรามอบจานดำนี่พี่โจพอจะมีเวลานิดนึงไหมคะ
ก็เราก็อยู่ตลอดเนาะเพราะว่าเราจะกลับพร้อมกันอยู่แล้ว
อืม ได้อยู่เนาะ
ครับ
งั้นอย่างนี้หนูขอดูไพ่ได้ไหมคะ
ดูไพ่
<laughs> ใช่
เรื่องความรักละสิใช่ไหมฮะ
เห็นว่าพี่โจดู เอ้ยยังไม่รู้ไม่รู้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวหนูดูได้ไหมคะ
ได้เลยครับอ่า
เย้ขอบคุณนะคะ
งั้นเราทานเสร็จแล้วเราก็ไปมอบจานดำจะได้รีบทำเวลานะครับรีบดูดวงกัน
โอเค ได้เลยค่ะ
วันนี้นะครับรายการ Blind Taste ของเราก็ขอมอบจานดำซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอร่อยนะครับให้กับร้านยุ้งข้าวนะครับในเมนูสองเมนูด้วยกันก็คือปลาอินทรีทอดน้ำปลานะครับกับต้มส้มแขกไก่บ้านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่โจพิธีกรของเราเป็นอาจารย์สอนให้ผู้พิการทางสายตาเรียนรู้ศาสตร์พยากรณ์ แต่จะดูกันด้วยวิธีไหนอย่างไร เรามาติดตามกันดูดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เราก็ทานอาหารกันอิ่มแล้วเนาะ พอดีหนูเนี่ยพี่โจแอบทราบมาว่าพี่โจมีอาชีพที่น่าสนใจมากตอนนี้
หมอดูเอ่อหรือว่าอาชีพพยากรณ์ดวงชะตานี่นะครับก็ค่อนข้างจะ
อ๋อค่ะ
เหมาะสมกับคนที่เป็น เอ่อคนตาบอดเนาะที่ที่จะประกอบอาชีพนี้คนตาบอดเนี่ยไม่ได้มีความลำเอียงไม่เห็น
อืม อ๋ออืมอืม
ลูกค้าที่มาจะมีความแม่นยำอย่างเงี้ยนะครับ
ก็จริงเนาะ
แต่ที่ไหนได้คนตาบอดก็อาจจะแอบส่งนักสืบไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเอ่อคนนี้เป็นมายังไง
ค่ะ <laughs>
<laughs> อันนี้นะฮะ สำหรับไพ่ชุดนี้นะครับเราก็จะใช้พยากรณ์ดวงชะตาโดยรวมๆเนาะไพ่ใบแรกนะครับที่เลือกขึ้นมาเนี่ยจะเป็น ใบนี้ก็คือ เป็นห้าไม้เท้าใช่ไหมห้าไม้เท้านี่ก็คือการต่อสู้
อืม เหรอคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใบต่อมาเป็นดาบสามเล่ม แสดงว่าเอ่อตัว ตัวของน้องจุนจูนนะครับค่อนข้างจะก็ต้องใช้ความอดทนใช่ไหม
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตานี้ค่อนข้าง
ม
มีวิริยะแรงกล้าเขาว่างั้นนะ คือทำอะไรจะเป็นคนที่จริงจังมาก
ค่ะ
แต่ว่าจะอยู่ภายใต้การกดดันอะไรบางอย่าง
อย่างนี้ค่ะพี่โจไหนๆเรามาเขาใหญ่แล้วเนาะหนูว่าเราไปเที่ยวที่ที่นักท่องเที่ยวเขาไปกันดีกว่า
อ่า ที่ไหนครับ
ข้าง ข้างๆนี้เองค่ะพี่โจเขามีแบบเป็นชีฟแลนด์มีแกะให้เล่นเต็มเลยหนูอยากไปมากเลยค่ะ
อ่า อืม อ่า
<laughs> งั้นเดี๋ยวหนูว่าไปดีกว่าเพราะหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราไปท่องเที่ยวเนี่ยเผื่อจะได้มุมมองใหม่ๆจากพี่โจมุมมองที่แตกต่างดูบ้างค่ะ
เดี๋ยว ครับก็เป็นมุมมองที่ต่างๆงั้นเราไปกันเลยดีกว่านะครับ
โอเคค่ะ
ชีพแลนด์เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมกันมาก เพราะมีแกะหลายสายพันธุ์และสัตว์น่ารักน่ารักอื่นๆ ให้นักท่องเที่ยวได้ลองสัมผัสค่ะ
พี่โจค่ะเอามา ให้หนมเอ้ยอยากอยากกินแล้วตัวนี้อยากกินแล้วเดินตามมาตลอดเลย เอ๊ะเธอน่ารัก เธอน่ารักฉันชอบเธอ วันนี้พี่โจมาเป็นพิธีกรวันแรกใช่ไหมคะเนี่ย
วันแรกเลยครับ
ใช่ป่ะ
ค่อนข้างเกรงนิดนึง
<laughs> โอ้ไม่เก่งแล้ว
<laughs>
พูดแบบคำคมพูดโอ้โหฉะฉานตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นท่ามกลางฝูงแกะ วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับ
<laughs> ตื่นเต้นเพราะมีแกะใช่ไหมมีแกะอยู่รอบตัว
แล้วน้องจูนจูนเป็นยังไงบ้างครับได้มีโอกาสมาทำบุญได้มอบเสื้อให้กับ
อืมใช่ค่ะจริงๆดีใจ
เงินค่าขายเสื้อ
ใช่ดีใจตั้งแต่ได้ทำเสื้อแล้วนะคะตอนจนได้ทำเสื้อตอนนั้นกับพี่ตั้มแล้วก็พอได้มา เอ่ออยู่ในบรรยากาศท่ามกลางน้องๆที่โรงเรียนวันนี้ค่ะ ก็รู้สึกแบบโอ้ยน้องน่ารักมาก เราดีใจที่ไปถึงแล้วทุกคนใส่เสื้อที่หนูทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณน้องจูนจูนนะครับที่มาร่วมกับรายการ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
Blind Taste ขอบคุณทุกฝ่ายทุกส่วนนะครับที่ช่วยให้รายการของเราวันนี้ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายในวันนี้
ค่ะวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูแกะต่อแหละ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ถ้าใครมีเมนูเด็ด รสชาติโดนใจ สามารถมาแชร์เรื่องราวที่เกี่ยวกับอาหารได้ใน Facebook Blind Taste ที วี ค่ะ และมาสร้างวัฒนธรรมการถ่ายภาพอาหารแบบ Blind Taste ด้วยกัน เพียงคุณถ่ายรูปอาหารด้วยการปิดหน้าจอให้ภาพดำสนิท และโพสต์ลง Instagram ของคุณ พร้อมบรรยายรสชาติของอาหาร แฮชแท็ก Blind Taste ที วี ค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถแชร์ประสบการณ์ที่อร่อยกว่าที่ตาเห็นได้แล้วค่ะ